ในช่วงที่ผ่านมาว่าตรงนี้ตลาด NASDAQ ในตลาดอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มเทคเนี่ยมันเหมือนเป็น
ครับ
ไบโพล่าหน่อย
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่ผมคิดว่าช่วงจังหวะสะสมหุ้นเทคเนี่ย มันน่าจะอยู่ในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ผ่านช่องทางของสำนักข่าว อินโฟเควส นะครับวันนี้อยู่กับผมชวรัตน์ พุ่มมาลากับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่เรามีความตั้งใจนำเสนอนะครับเรื่องของความรู้การเงินและการลงทุนผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับและสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกมุมมองการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับหลังจากที่รู้สึกว่าโดนถล่มขายอย่างหนักหน่วงมาตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่หลายบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่แม้ว่าก่อนหน้านี้ราคาหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับเพราะว่าไปผูกติดกับความคาดหวังของผู้ลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับเราเริ่มจะเห็นเค้าลางแรงกดดันนะครับจากการปรับเปลี่ยนนโยบาย ของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเองนะครับที่คาดเดากันว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดนะครับโดยคาดว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะมากถึง5ครั้งเลยทีเดียวนะครับและจะเห็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะครับแรงสั่นสะเทือนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในรอบนี้นะครับจะกลายเป็นโอกาสให้กับผู้กล้าได้หรือไม่นะครับในการรับผลตอบแทนที่ดีในอนาคตนะครับมาหาคำตอบในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับขอต้อนรับพี่แจ็คนะครับคุณสารัช ชัฏสุวรรณผู้อำนวยการสายการตลาดและที่ปรึกษาการลงทุนบลจ.ทิสโก้ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้มาขอไขความลับนะครับเรื่องของสาเหตุแรงขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้สถานการณ์แรงขายซาลงไปบ้างหรือยังฮะพี่แจ็ค
ก็ตั้งแต่เปิดมา ต้นปีนะครับเปิดฉากมาปีใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไปดูNASDAQ นะครับที่เป็น Index ของตัว หุ้นกลุ่มเทคนะครับของอเมริกาเนี่ย
ครับ
ก็ เปิดมาปุ๊บก็โดนแรงเทขายมาโดยตลอดนะครับแล้วก็
ครับ
วันนี้เองเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเทียบกับต้นปีเนี่ย Index เนี่ยมันลงมาแล้วประมาณสัก 10% นะครับก็คือ
ครับ
รอบนี้ correction ลงมาแล้ว 10% นะ
ครับ
ครับ ในช่วงแรกที่เปิดมาเลยเนี่ย สาเหตุหลักๆที่ เทขายกลุ่มเทคกันค่อนข้างเยอะเนี่ย เมื่อกี้อย่างที่คุณโซ่ได้สรุปไปนะครับก็
ครับ
หลักๆเลยเป็นประเด็นเรื่องของการดำเนินนโยบายทางการเงินของเฟดเองนะครับ ที่ต้องบอกว่า more aggressive ขึ้น นะครับก็ถ้าภาษาการเงินเขาบอกว่า
ครับ
more hawkish นะครับ more hawkish ขึ้นนะครับก็คือว่าเดิมเนี่ยไม่เคยเดิมเนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้คาดคิดนะครับว่า
ครับ
เรื่องของการ ขึ้นดอกเบี้ยจะขึ้น หลายครั้ง นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็มองกันประมาณสัก3ครั้งนะครับ
อืม
แล้วก็มา4ครั้งนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีคนพูดถึง5ครั้งแต่เนี้ยรอบพอ <laughs> ล่าสุดเนี่ยเขาพูด
อืม
เริ่มโยนหินถามทางว่าจะมีการทำ QT ด้วยนั่นก็แปลว่าสภาพคล่องในระบบเนี่ย
ครับ
มันจะเริ่มลดลง
อืม
เดิมเนี่ยมันไม่เพิ่มแต่อันนี้มันจะเริ่มลดแล้ว
ครับ
นะครับนี่ตลาดก็เลย มันก็เปลี่ยนความคาดหวังของนักลงทุนไปพอสมควร
อืม
นะครับและกลุ่ม growth ก็เป็นกลุ่มที่อยู่ใน เรดาร์ เป็นสายล่อฟ้า ของ
<chuckles>
นักลงทุนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็กำไรกันทุกคนกำไรกันหมด
ครับ ครับ
นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเทคใหญ่เนี่ย
อืม
ขึ้นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็
ครับ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็พอเริ่ม มีความไม่แน่นอนนะครับก็เลยเริ่ม
อืม
เปิดฉากขายกันออกมา
ครับ
นะครับ จากนั้นก็ตามเนี่ยในช่วง วีคสองวีคหลังนะครับ คือมันก็มีอีกเหตุการณ์มันก็มีเหตุการณ์เราจริงๆเราก็คาดหวังนะเราก็พยายามเฝ้าจับตามองว่า
ครับ
ไอ้กลุ่มเทคเนี่ยที่ทุกคนคาดหวังเรื่องของผลประกอบการ ไปข้างหน้าไว้ค่อนข้างเยอะ แล้ว bond yield ที่มันปรับตัวสูงขึ้นมาสะท้อนเฟดที่จะดำเนินนโยบายเข้มงวดเนี่ยซึ่ง bond yield 10 year ตอนนี้มันขึ้นมา ล่าสุด 1.9 ไปแล้วก็ถือว่าสูงนะครับ
อืม ครับ
ไอ้ผลประกอบการเนี่ยของบริษัทเทคเนี่ยมันจะ มาตาม มาอากาศมาและสร้างความมั่นใจให้กับ นักลงทุนแค่ไหนนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็ถึงคิวที่ จะพวกบริษัทเทคใหญ่ๆจะเริ่มทยอยประกาศงบการเงินของ Q4 ออกมา
อืมอืม ครับ
พอประกาศก็เริ่มทยอยประกาศนะครับตั้งพวกที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆอย่าง Netflix Microsoft Apple Google Facebook Amazon Tesla ก็ทยอยประกาศออกมา
ครับ
ก็มีทั้งดีและร้าย
อืม
อะไรที่มันบริษัทไหนที่ประกาศออกมาแล้วแบบ ทำให้นักลงทุนผิดหวังเนี่ย
ครับ
โอ้ก็โดนเขาต้องเขาเรียกว่าโดนลงโทษหนักมาก
โดนลงโทษเนาะ <chuckles> ครับ
นะครับ
ใช่
ซึ่งหุ้นใหญ่เหล่านี้เนี่ยมันสามารถลงได้วันหนึ่ง
ครับ
10-20% เนี่ยฮะ มันก็เป็น story ในช่วงที่ผ่านมาว่าตรงนี้ตลาด NASDAQ ในตลาดอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่ม
ครับ
tech เนี่ยมันเหมือนเป็น ไบโพล่าหน่อย
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นะครับ
ครับ
ก็การลงทุนใน tech ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
ผู้ลงทุนหวังผลกำไรระยะสั้น
อืมครับ
แต่ถ้าผู้ลงทุนที่คิดว่าเงินตัวเองเนี่ย เงินเย็นนะเงินเย็นพอ เราไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้เป็นระยะเวลา6เดือน1ปีขึ้นไป
ครับ
เรารอได้เรารอได้การที่มันปรับฐานมาแล้วโดยเฉลี่ย 10% แล้วหลายๆบริษัทนี่ก็เป็นบริษัทที่มันมี quality นะครับแล้วเทคเองก็ต้องบอกว่ามันเป็น mega trend นะ
ครับ
มันเป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ ในช่วงจังหวะแบบนี้ผมคิดว่ามันก็ ถ้าเราใจเย็นพอเราลงทุนได้ยาวคิดว่ามันก็เป็นจังหวะในการที่ทยอย
อืม
เก็บสะสมได้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าไปดู analyst นะครับที่เขา forecast
ครับ
earning ของบริษัทต่างๆเนี่ย ตัว earning ที่เขา forecast ของปีหน้าของกลุ่ม tech เนี่ย
อืม
เขามีการ revise up แบบมีนัยยะสำคัญมากนะครับ
อืม
หลังจากที่ earning ของแต่ละบริษัทประกาศออกมาเพราะว่าคนที่ทำให้นักลงทุนผิดหวังมันมีแค่
ครับ
Netflix กับ Facebook
อืม
ซึ่งโอเคมันอาจจะเป็นผลประกอบการหรือความคาดหวังของแต่ละบริษัทที่มันเฉพาะตัว มันเป็นเรื่องของไอ้ตัว subscriber เป็นธุรกิจที่มันอาจจะแบบ
ครับ
ตื้อๆ
อืมอืม
แต่ถ้าโดยเทรนด์โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย tech ส่วนใหญ่ก็จะ beat consensus หมด ก็ช่วงนี้ผมมองว่ามันก็จะเป็นจังหวะนะครับที่ก็แล้วก็
เยอะครับ
ส่วนเงินเฟ้อเองที่ทุกคนกลัวนะครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยของอเมริกาเนี่ยเดือนล่าสุดที่ประกาศออกมา ไปที่ 7% ของเดือน
ครับ
12 ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ จริงๆมันสูงมาตั้งแต่ ไตรมาสตั้งแต่เดือน 4ของปีที่แล้ว นะครับ ไล่มาเรื่อยก็คือพอเริ่มเปิดเมืองมันก็เริ่มมาเป็นเฟ้อนะครับ แล้วมาประกอบกับตัว ราคาพลังงานที่มันปรับตัวสูงขึ้น นะครับ ราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นส่วนหนึ่งมันก็ มาจาก tension ของความตึงเครียดในยูเครน แล้วไอ้เรื่องของพวกที่เป็นพวก supply disruption supply shortage มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่า
ครับ
ต้องอย่าลืมเราเพิ่งจะ เกิด การผลิตธุรกิจมันหยุดชะงักไป พักใหญ่ๆ เพราะโควิด
อืม
นะครับ มันก็เลยแล้วยิ่งคนที่เป็นอย่างจีนเองที่ก็เป็นคนที่ผลิตค่อนข้างเยอะเนี่ย เขาก็ใช้นโยบาย zero covid policy นะครับ ก็คือเจอตรงไหนปิดตรงนั้นนะครับ <laughs> เจอตรงไหนปิดตรงนั้นงั้นโรงงานมันก็เลยไม่ได้ผลิตได้อย่างเต็มที่นะครับมันก็มีหลายๆหลาย ๆ องค์ประกอบนะครับไอ้เรื่องของการจ้างงานในอเมริกาเองเนี่ยก็เติบโตดี แต่ไอ้คนที่กลับเข้ามาในตลาดแรงงานเนี่ยมันยังกลับมาไม่เต็มร้อยเพราะคนยัง
ครับ
enjoy กับเงินที่ก็รัฐบาลแจกอยู่นะครับ ช่วงโควิดนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้มันก็เลยมี เขาเรียกมีความ ตึงตัวในเรื่องของการจ้างงานด้วยอีกส่วนหนึ่ง หลาย ๆ องค์ประกอบมันก็เลยไปเร่งทำให้เงินเฟ้อมันสูงขึ้น แต่ก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่าผ่านช่วง เดือน 4เดือน 5ไป
อืม
เงินเฟ้อมันอาจจะเริ่มอ่อนตัวลง
ครับ
ทีนี้พอเงินเฟ้อมันเริ่มอ่อนตัวลงเพราะฐานปีแล้วมันสูง ฐานแล้วมันเร่งตัวในช่วงเดือน 4เดือน 5นะปีที่แล้วเดือน 4เดือน 5มันจะเร่งตัว
ครับ
ราคาน้ำมันก็เร่งตัวในช่วงนั้นเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นพอเดือน 4เดือน 5ที่จะถึงเนี่ยเงินเฟ้อน่าจะเริ่ม อ่อนตัวลง โดยธรรมชาติของมัน นะครับ แล้วถ้ามันทุกอย่างมันเริ่ม เศรษฐกิจมันเริ่มมา normalize มากขึ้น นะครับ มันก็จะทำให้ ลดความตึงเครียดลงไป ทีนี้ พอเงินเฟ้อมันเริ่มอ่อนตัว ผมคิดว่ากลุ่ม tech อาจจะเริ่ม
กลับมาอีกรอบนะ
กลับมาอีกครั้ง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับนักลงทุนระยะ ยาวที่ ชอบเรื่องของ tech เรื่องของเทรนด์ของเทคโนโลยีที่จะถูก adopt ใช้ในโลกใบนี้
อืม
ในอนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้า
ครับ
ผมคิดว่าจังหวะนี้แหละ
อืม
เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ย ผมให้เวลาแค่ไตรมาสเดียวนะ ในการสะสมหุ้นช่วงนี้มันเกิด correction แล้วได้ซื้อของถูก
ครับ
ครับ และอย่างที่เรียนก็ไปว่าตอนนี้ หุ้นมันปรับฐานลงมา 10% PE ของ NASDAQ จากเดิมมัน 20 กว่าเท่า ตอนนี้ PE มันหล่นลงมาต่ำกว่า 20 เท่าแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มองว่า downside อาจจะมีเพราะว่าอารมณ์ของตลาดมันยัง ไบโพล่าอยู่ <laughs> ยังมีความเป็นไบโพล่าอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอย่างที่บอกฮะ
ครับ
ถ้า เฟด take action แล้ว เงินเฟ้อเริ่มคลายตัวลง
อืม ครับ
ไอ้สิ่งที่ทุกคนบอกว่า 5 ครั้งมันอาจจะไม่ใช่ 5 ครั้ง อาจจะเหลือ 4 ครั้ง อาจจะเหลือ 3 ครั้งนะฮะขึ้นการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
มันก็จะทำให้ตลาดมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าอารมณ์เฟดก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเพราะเฟดก็เพิ่งจะเปลี่ยนอารมณ์มาช่วงเดือน 2 เดือนนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ครับครับนี้สอบถามเพิ่มเติมอีกมุมมองนะครับพี่แจ็คถ้าอย่างรอยต่อเรื่องของหลังจากนี้เองดอกเบี้ยมีการปรับขึ้นนะครับพี่การให้พรีเมียมกับราคาหุ้นของกลุ่มเทคเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนไหมครับถ้าเทียบกับในอดีตเองฮะจะถูกให้พรีเมียมน้อยลงไหมจะมีการไล่ราคาอย่างร้อนแรงกลับมาได้เหมือนในอดีตไหมครับพี่
คือต้องบอกว่า ทาง นักวิเคราะห์เราอะครับเขาก็ไปคำนวณว่าค่าเฉลี่ยหรือ risk premium ของการลงทุนในหุ้น
ครับ
มันก็อยู่ประมาณ ราคาแฟร์ของมันที่เขามองนะครับ อยู่ประมาณสัก
อืม
3% เศษเซ 3.2 3.2% นะครับ 3.2% เนี่ยด้วยภาวะปกติแล้วอย่างที่บอกครับ tech โดยส่วนใหญ่อะ
อืม
earning มันดีขึ้น แล้วประกาศมามัน beat consensus
อืม
โดยส่วนใหญ่
ครับ
analyst ก็ทยอยอัปเกรด earning เพราะฉะนั้น earning เนี่ยมัน ไม่น่าห่วง
อืม
แต่ตัว เครดิตไอตัว P ไอนะ risk premium ของการลงทุนในหุ้นเนี่ย
ครับ
มันแกว่งไกวแล้วก็มันก็ตัว ไอตัว earning yield
อืม
earning yield มันก็คือเอา risk premium บวกด้วย risk free rate มันก็เท่ากับ earning yield earning yield ก็ถ้าไปหาส่วนกลับของมันก็คือ PE ที่เหมาะสมของตลาด
ครับ
คือตอนนี้ตัว สมมุติเรา mark ว่า risk premium อยู่ที่ 3 จุด say 3.2%บวกกับ risk free rate ก็คือ bond yield 10 ปี ซึ่งณวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ 1.9ตีไปเลย
ครับ อืม
2 มันก็คือ 5.2 ใช่ไหมครับ
ครับ
5.2 เนี่ยเราไปคิดเป็น earning yield ที่ 5.2 สมมุติเราลงทุนในหุ้นวันนี้
ครับ
เรา require return อยู่ที่ 5.2%ถึงจะสมน้ำสมเนื้อกับความเสี่ยงที่เรา take นะครับ
ครับ
ใน 5.2 ส่วนกลับของ 5.2 มันคือ PE ประมาณ 10 18 19 เท่า
อืม ครับ
ซึ่ง PE 18 ถึง19 เท่าแพงไปไหม ณ วันนี้เนี่ย อย่าง NASDAQ เองเนี่ย มันปรับฐานลงมาหลุด 20 เท่าลงมาแล้ว
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักกลยุทธ์ของเราอะครับเขาก็เลยมองว่า tech วันนี้ที่มัน correct ลงมาเนี่ย ถามว่ามีdownside ไหมมี
อืม
แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก
มาเยอะแล้วอ๋อครับ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในจังหวะแบบนี้เนี่ย ถ้ามันตลาดมันเป็นไบโพล่าขนาดนี้แกว่งไกวผมคิดว่าถ้าเราเงินเย็นพอนะครับ แล้วเรารอได้1 ปี เราก็ลงแบบ dollar cost มันก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับ
อ่า
เพราะเราก็ไม่รู้ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าตรงไหนเป็นจุดต่ำสุด
อืม อืมครับผมนี่คือภายใต้สมมติฐานของ
ครับ
bond yield 2%เลยใช่ไหมพี่แจ็คที่เรามองว่า
ใช่ใช่แต่ถ้า
โอ้
bond yield ขึ้นไปอีก ไป 2.2 2.4 อันเนี้ย
อืมอืม
ตัว yield ที่เรา require การลงทุนในหุ้นอ่ะมันก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมครับ
อ่าครับ
งั้น PE ก็เราก็ต้องคาดหวังให้มันถูกลง
อืม
จาก 18 19 เท่าครับ
อืมครับผมอย่างนี้เทคนิคการ DCA ในตลาดหุ้นสหรัฐกับหุ้น tech นี่พี่แจ็คพอจะมีคำแนะนำไหมครับว่าจะ DCA แบบไหนจะลงทุนแบบไหนหรือว่าทางทิสโก้มีแนะนำกองทุนที่น่าสนใจไหมครับพี่ครับ
คือถ้าเป็นการลงทุนอย่างRMF นะครับ เราก็มี Tisco Tech RMF
ครับอืม
นะครับ ให้ลูกค้าเลือกลงนะครับ แต่บางคนก็ไม่ชอบ Tech อเมริกา บางคนชอบ Tech จีน เราก็มี China Tech
ครับ
ในเวอร์ชัน RMF เหมือนกัน RMF เนี่ยด้วยความที่มันเป็น คือเราต้องลงทุนสม่ำเสมออยู่แล้วนะ ตาม requirement ของ
ยาวๆหน่อยเนาะ
RMF ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ ทีนี้จังหวะแบบนี้แหละ แทนที่จะไปรอปลายปีนี้ทำไมถูกไหมครับ
อ่า
มันปรับฐานลงมาแล้วเนี่ย
ต้นปีก็สักหน่อย
มันก็ควรจะ
ครับ
สะสมไปก่อนไหมอะไรเงี้ยครับ ส่วนคนที่อาจจะลงทุนส่วนเสริมที่ไม่ใช่
<laughs>
RMF อะครับ
ครับ
จริงๆเราก็มีกอง Tisco Technology นะครับ ในเวอร์ชันที่ไม่ใช่ RMF แต่การลงทุนส่วนเสริมเนี่ยผมคิดว่าด้วยความที่ตลาดมันแกว่งไกวเยอะนะครับ
อืม
เราอาจต้องหั่นไม้ในการเข้าลงทุน
ครับ
ไม่รู้อาจจะหั่นสามหั่นสี่สมมุติว่า
อ่า
เราตั้งใจจะมีสัก100เราอาจจะหั่นสี่เกินไม้ละ25ลงทีละ25 25 วันไหนมันลงแรงๆก็ ลงที วันไหนมันขึ้นก็ไม่ต้องไปลงนะครับ แต่ผมคิดว่าช่วงจังหวะสะสมหุ้นเทคเนี่ย มันน่าจะอยู่ในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับ
ครับผมก็น่าจะเป็นโอกาสทองของนักลงทุนที่ชื่นชอบในหุ้นกลุ่มเทคนะครับต้องเป็นวัฏจักรที่อาจจะการกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่ผ่อนคลายลงหรือว่านโยบายของเฟดเองที่เรื่องของการคลายตัวของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะถัดไปนะครับและนี่ก็เป็นมุมมองนะครับการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นนักลงทุนและยังมีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้ได้โดยตรงเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ข้อมูลกับแฟนๆของ InfoQuest ครับขอบคุณมากๆครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับผมส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาไปเปิดมุมมองการลงทุนในรูปแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมสองคนผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับพี่แจ็คสารัตน์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ